เรียบร้อย ทางเละหมดแล้วครับ ฝนตกทุกวันครับสุรินทร์ วันนี้ก็เพิ่งย้ายมาวันแรกครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ทีมงานลุงใจครับเอา หลังจากฝนตก ลุยงานต่อครับทางเละเป็นโจ๊กแล้วครับ โอ้เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โอ้ เรียบร้อย ทางเละหมดแล้วครับ ฝนตกทุกวันครับสุรินทร์ วันนี้ก็เพิ่งย้ายมาวันแรกครับ ลองเฟืองท้ายสักหน่อย <laughs> หน้าฝนต้องรถแรงนะรถไม่แรงขึ้นไม่ได้ โอ้มาจากอุบลเลยเหรอคันนี้เนี่ย โอ้มาอย่างไกลเลย ไม่น่ารอดครับถอยใหม่ครับถอยใหม่ มาไกลครับคันนี้ มาจากอุบลราชธานี ลองเฟืองท้ายหน่อย <laughs> โอ้ รอบสามขึ้นหรือเปล่า ต้องปีนร่องอ่ะ เอาปีนร่องมาแล้วเอา น่าจะได้น่าจะได้ โอ้โหโอ้ โอ้เรียบร้อยรอบสามก็ไม่ขึ้นครับ ต้องมีรถไถมาปาดทางเลยเนี่ย เละหมดแล้วอ่ะ เละหมดแล้วเละหมดแล้ว เอายังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ เอา เอาเย็บเย็บเย็บ โอ้ โห โอ้ ได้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  เกือบหมดแล้ว แม่รอบสี่นี้แรงเลย ต้องมิดคันเร่งอ่ะ โอ้แดดออกแล้วก็อีกสักพักก็น่าจะแห้งอยู่ครับ เดี๋ยวรอชมรถ รถขุดอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเรามาดูทางขึ้นก่อน ที่เด็ดคือทางขึ้นครับ <laughs> ที่เด็ดคือทางขึ้น มาดูรถไฟประจำทีมงานครับ เนี่ยคันนี้แรงนะเนี่ย รถไฟ ที่เด็ดเซโอครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่า แต่ผมว่าก็ไม่น่ารอดหรอก <laughs> มีถอยลงคืนอะ เมื่อก่อนหน้าดุนะคันนี้เนี่ยถอดกระจกถอดบังฝุ่นออก ดูแบบ เหลือแต่ไฟอ่ะ <laughs> เอา ขอชมเสียโอครับ ลุยงานเที่ยว โอ้ไม่เหยียบเลยอ่ะ เอา โอ้ โอ้แรงเลย โอ้ กำลังดีนะเนี่ย โอ้ไม่ต้องเหยียบเลยอ่ะเหยียบแค่นิดเดียวอ่ะ แสดงว่าเฟืองได้ เกียร์ได้ โอ้
ความเร็วเกียร์ได้แล้วได้
สุดยอดเลย ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเร่งมากเลย
เร่งมากธรรมดา
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยคันนี้ แน่นอนแน่นอน
ขับเร็วไม่เป็นธรรมดา
โอ้ราวไฟอีกคันครับ เดก้าเดก้า ลุยงานหน้าฝนครับ มีอยู่ทีมงานเดียว <laughs> ในสุรินทร์ที่ยังวิ่งอยู่ครับ เขาเรียกว่าสายลุย อ่ะเดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูที่ขุด โอ้รถป่าทางมาแล้ว MU49 อ๋อ ทีนี้ทางสะดวกแล้วทีนี้ บาดดินเปียกออกครับ โอ้ ไถออกซะเลย เอาละดินเปียกออกแล้วครับ ต่อคิวกันครับน้ำเริ่มเต็มแล้วแต่จะเอาฝั่งนู้นให้ลึกครับถ้าฝั่งนู้นลึกน้ำก็จะไปอยู่นู่นก็ฝั่งนี้จะได้ไม่ท่วม เดี๋ยวลุยอีกปีหน้าครับ ทางเริ่มดีแล้ว เต็มแล้วครับ มาลองทางใหม่ดูครับ เอา ลองทางใหม่ครับ จะรอดหรือไม่รอด มาชมกันครับ โอ้มาแบบนิ่มๆ อุ้ย นืดๆหน่อย โอ้แบบนี้สบายแบบนี้สบาย โอ้ชิวๆเลยครับ แน่ แบบนี้วิ่งได้ทั้งวันครับ เอา บาทเพิ่มอีกหน่อย อย่า โอ้ครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะ เมฆมาอีกแล้ว มาแล้วครับ แต่ฝั่งที่ออกมานี่ดินแข็งอยู่ครับ สบายสบายแต่ทางขึ้นเนี่ย <laughs> จะหนืดๆหน่อย นะอย่างชิวอย่างชิว โอ้โห โอ้ครึ้มมาแล้ว ไม่น่ารอดครับวันนี้ ตกทุกวันจริงๆครับสุรินทร์ ปาดตามครับต้องปาดตาม ถ้าไม่ปาดอ่ะเป็นร่องอ่ะ โอ้ไปไวมาไวครับ เซโอ ผมไม่ไกลครับโอ้ได้งานหมูแล้วเนี่ย ไม่ถึง1 กิโล รถด่วนรถด่วน เอามาชมรถไฟอีกคันครับ คันสุดท้ายคันสุดท้าย มาแบบนิ่มๆอาจจะเกมก็ได้ โอ้โห สบายสบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ